จะเรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่พิเศษแซลมอนจ้า
เอาแซลมอนออกครับ ยั่ว เอฟ ซี หน่อย
เรียบร้อยกับเมนูกั้งสุกหมึกไข่ไข่ปลาจ้า เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับกั้งสุกนะคะ บวกแซลมอนจ้า
พอแล้ว ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
วันนี้เราก็มาเปิดกันเมนูแรกกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับยำหมึกไข่นะคะ
นี่
บวกแซลมอนพิเศษนี่ไข่แน่นๆจุกๆเลย
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เริ่มหน้ากระท้อนแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะ อยากกินยำกระท้อนมาประจวบได้เลยนะ มาหาเจ๊หนึ่งเลยนะ
นะเจ๊หนึ่งนะ
เปล่าเราไม่ได้ยำไปเราให้ลูกค้าไปสับยำเอง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ดองยำไปให้นะคะให้ลูกค้ายำเอง แต่ทำน้ำเครื่องยำไปให้แล้ว แต่กระท้อนจะไม่ได้ปอกไปให้นะ พอปอกไปแล้วมันจะมีผลเรื่องผิวสีของกระท้อนใช่ค่ะ
มันจะดำนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่น่าทาน หนึ่งชิ้น นี่ สองชิ้นค่ะ
อืม
จะเรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่พิเศษแซลมอนจ้า
เอาแซลมอนออกครับ นี่
อ่า
แน่นๆเลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่า
กั้งสุกนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันนะครับ
บวกหมึกไข่
นะ ให้เจ๊หนึ่งคิดให้นะครับพี่แป๊บหนึ่งนะ
สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หึ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ลืมไป อันนี้สี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบค่ะ ลืมยำขนมจีน จ้า
เจ๊หนึ่งตักให้ดูหน่อยครับ เนื้อยั่วหน่อย
อืม
ยั่ว เอฟ ซี หน่อย อ่า
ได้ค่ะนกนันน้องฟุกดูยอดเร็ว หกร้อยห้าสิบลูก เอาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะรอของสักครู่นะคะ ช้อนกี่ชุดจ้ะลูกค้า รับช้อนกี่ชุด สามครับ สามชุด ช้อนสามชุดเลยลูกเตรียมไว้ เรียบร้อยกับเมนูกั้งสุกหมึกไข่ไข่ปลาจ้า
อืมดูเยอะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับยำขนมจีนปลาทู
พอลูกค้าใกล้จะเดินเงียบเลยฝนลงเม็ด
ลูกค้ากลัวฝนเพราะฝนรอบตกรอบนอก
รอบนอกตกหนักเมื่อวาน แน่นเยอะมากเลยนะ
เนื้อเยอะเนื้อมัน
เจ๊หนึ่งให้ดูหน่อยสิ ดูเนื้อ
ปลาทูตัวเท่าฝ่ามือนะคะ
ไม่ใช่ปลาทูแมวนะเจ๊หนึ่ง ดูเนื้อเดียวโห
อันนี้ไซส์ห้าหกตัวโลนะคะ เขียนใส่กระดาษด้านนี้ได้เลยนะคะลูกแล้วรอได้เลยนะ
ดูดูด้านบนแล้วบวกท็อปปิ้งด้านล่างให้เลยนะจ๊ะ เช็คอินสะพานสรานวิถีก็ได้ครับ ส่วนมากเขาจะมาเช็คอินกันสะพานสรานวิถีกัน นี่ ปุ๊บเข้าไป ต่อด้วยพริกหวาน ไม่ใช่พริกหยวกนะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะพริกหวาน เนื้อปลาทูแน่นๆ
ดูเนื้อดิ
จุกๆ
เจ๊หนึ่งจะใช้ขนมจีนเส้นเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรียบร้อยค่ะ
จ้า
จ้าหยิบกระดาษฝ่ามือเจ๊ได้เลยนะ เขียนแล้วรอเลยจ้า ใส่ปลาร้าเปล่า พี่หนึ่งก็เลยรอเนี่ยรอถามอยู่เนี่ย
ไม่กล้าถามพี่ใส่ปลาร้าไหม ไม่กล้าทำ
หมึกไข่ไม่ใส่นะใส่เฉพาะกุ้ง
เดี๋ยวพี่รอเลยนะ พี่เฟียรับหน่อยลูก ไม่กล้าทำเพราะเดี๋ยว
พี่หนึ่งก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ เดี๋ยวต่อนนี้แหละเดี๋ยวต่อนนี้แหละ
เดี๋ยวต่อเลยครับเราทำเลย
รอได้เลยค่ะ
หมึกไข่ไม่ใส่ใส่เฉพาะกุ้งสดนะโอเค จะทำแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเผื่อเขาอยากกินปลาร้าพี่หนึ่งตั้งท่าหลายรอบแล้วพอว่างพอว่างก็จะทำให้เอ๊ะ
โทษทีนะครับ เดี๋ยวทำต่อเลย
เอาเถอะรอดีกว่าไม่มีเบอร์ถ้ามีเบอร์พี่หนึ่งโทรถามแหละ
ไม่มีเบอร์ด้วย
เรียบร้อยค่ะกับกั้งสุกนะคะบวกแซลมอนจ้า
พอแล้ว จ้า
ต้องเขียนด้วยว่า
เรามาต่อกับยำปูม้าสดนะครับเจ๊หนึ่งชุดเล็ก
ใช่
แต่ตัวใหญ่นะ
นี่ตัวใหญ่ครับ ไซส์สองร้อยห้าสิบนี่มาตรฐานร้านเลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะแล้วใส่กิ๊ก จ้า จ้าเรียบร้อยค่ะกับกุ้งทูโทนจ้า
จ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกับเมนู
ไข่ปลาแซลมอนไข่แดงจ้าข้าวโพดล้วนจ้ะ อันนี้จะไม่เผ็ดนะ เอาพริกก้นหม้อ
เด็กกินเหรอครับ กินเองเหรอ เข้าใจครับ
ไปถามลูกค้าลูกค้าเขินเลย
อืม ประจำ
ตังทอนใส่ไปในกระป๋องแล้วน้องปุ๊ก ถุงกี่บาท
ยี่สิบมั้ง
เพิ่มด้วยแซลมอนนะคะ สำหรับออนไลน์ลูกค้าสามารถทักเพจทักไลน์ได้นะคะ ทักข้อความแชทได้เลย มีจัดส่งทุกวันจันทร์นะคะ ของถึงไวมาก ไม่วันอังคารก็วันพุธ แต่ส่วนใหญ่นะคะที่เช็คแล้วจะถึงวันถัดไปเลย
เกาะก็ส่งใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ข้ามเกาะก็ส่งนะคะ แต่เราจะมีข้ามค่าค่าเกาะ ค่าข้ามเกาะด้วยนะ
ข้ามเกาะ
แล้วก็ค่าห่างไกลนะคะ
ขนส่งเรือไป
ใช่ค่ะ
จ้า เรียบร้อยจ้า
ส่งออนไลน์มี
มาต่อกับยำสาม
สามไข่ค่ะ ผักรวม
มีไข่อะไรบ้างครับเจ๊หนึ่ง
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้ะ สามไข่มาตรฐาน สวัสดีค่ะ รับสักเมนูไหมคะ
สาม สามไข่มาตรฐานร้าน แต่ว่าจะมีทั้งหมดหกไข่นะครับ ลูกค้าอยากทานอะไรก็สามารถมิกกันได้เลย เมนูไข่นะ เราเขียนเป็นแนวทางเฉยๆนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ เป็นเมนูแนะนำ เผื่อลูกค้าจะอยากสั่งอะไรเองก็สามารถบวกวัตถุดิบได้เหมือนตามสั่งอะค่ะ เหมือนร้านอาหารตามสั่งเลย แต่เราไม่
ไข่
แต่เราไม่มีที่ว่าวุ้นเส้นมาม่านะคะ เพราะเจ๊หนึ่งจะมีแค่ข้าวโพด
ไม่มีปูผัดผงกะหรี่นะไม่มีนะ
ใช่ใช่
ลูกค้าเดินมาสั่งปูผัดผงกะหรี่
ต้มยำต้มยำทะเลบ้าง ผัดกะเพราบ้าง
เห็นหน้าร้านมีอาหารทะเลมีของทะเลอะ
ใช่ค่ะคือว่าเป็นอาหารตามสั่ง จ้า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูสามไข่นะคะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอยู่สี่วันด้วยเหรอเห็นเขาว่า
ใช่ค่ะ วันหยุดยาวนะ แต่เจ๊หนึ่งก็ยังหยุดวันที่หนึ่งเหมือนเดิม เอ่อ วันที่สองวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะ ส่วนวันนะคะวันที่ใช่
ก็คือมากันได้เลยวันแต่ว่าเราหยุดทุกวันจันทร์แค่นั้นแหละ
จ้ะใช่ค่ะ
มันเป็นวันอะไรเจ๊หนึ่ง
เอ่อ วัน วันเกิดพระราชินีค่ะ
อ๋อโอเคครับ เมนูต่อไปจ้า
เขาเรียกอะไรนะ หลังฤดูกาลกระท้อนไปแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีช่วงฤดูกาลกระท้อนก็จะมีช่วงนี้ค่ะ ถึงเดือนสิงหาคม
ก็ออนไลน์ก็ลองสั่งกันมาดูก่อน
ใช่ค่ะ
สำหรับกระท้อนนะ
ใช่แล้ว
จะเป็นกระท้อนพันเนื้อนะครับต้องบอกพันเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะเลือกแบบเนื้อฉ่ำๆ เนื้อเปลือกนะ ไม่ใช่เนื้อเม็ดนะ เราเน้นเนื้อเปลือก เพราะยำเราต้องทานเนื้อเปลือกฉ่ำๆ
ใช่
รสชาติจะมีออกหวานอมเปรี้ยว ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวโดดนะคะ มันเป็นกระท้อนห่อที่เราเลือกมายำนะคะ แม่มันสั่ง
มียำเงาะไหม
เงาะไม่มีค่ะ ช่วงนี้นั่งเงาะ
บอกน้อง บอกน้องข้างๆอะไรจ้ะพี่
จดกว่ามือเจได้เลยนะคะลูก
สำหรับเมนูยำผลไม้ก็อยู่ที่
ห้าสิบบาทจ้าฉ่ำๆไปเลยนี่
นี่
น่าทานมาก สวัสดีค่ะ จ้ะพร้อมยำมันเป็นตัวใหญ่ใหญ่กว่าไซส์สดเห็นไหมสดมันจะเรา
นี่เป็นตัวใหญ่นะ
จ้ะเพิ่มอะไรด้วยไหมคะหรือว่าไม่เพิ่ม จ้ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลย
ปูม้าสุกนะคะ
ตรงนี้จะบอกว่ามีไซส์ big
จดขวามือเจได้เลยนะคะจดแล้วรอได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวใหญ่มาก ไซส์สามตัวโลขีดนะคะ โลกว่าแหละบางทีก็โลสอง นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ กล้ามยาวมาก ปูสุกส่วนมากเจ๊หนึ่งจะคัดไซส์ใหญ่ๆต้มเนาะมันเนื้อมันเยอะน่ากิน เนื้อแน่นมาก สำหรับออนไลน์ก็ฝากไว้นะคะทักได้ทุกสัปดาห์นะคะทักกันได้เรื่อยๆสำหรับวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทักมาก่อนได้นะเผื่อมีคิวใกล้จัดส่งวันเกิดเนี่ยเจ๊หนึ่งจะจัดส่งให้เป็นเคสพิเศษนะคะ รอบนี้ก็มีให้เขียนอวยพรวันเกิดเป็นการ์ดไปให้ลูกค้าด้วยนะ ซื้อส่งไปให้เพื่อนแต่ Happy Birthday เป็นยำแทน ได้ไหมลูก ตัวมันใหญ่ต้องใส่กล่องใหญ่จ้า สำหรับวันนี้เจ๊หนึ่งบ๊ายบายค่ะ สามร้อยจ้ะน้องดูยอดด้วยลูกสามร้อยถ้วน ซ้อนสามชุดลูก
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ N U N G ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง